สวัสดีครับชาวตุลครับผมจันทการแก้วเพิ่มดูดวงชาวตุลไตรมาส3นะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมถึงกันยายน 2565 นะครับ ชาวตุลคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับ หรือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลตามเวลาตกฟากนะครับ หรือตามเวลาเกิดนะครับ ก่อนอื่นมาดูดาวประจำตัวนะครับชาวตุลคือดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะครับส่วนใหญ่ชาวตุลจะเป็นคนมีเสน่ห์หน้าตาดีนะครับดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำราศี อยู่ปัตตนิของดวงเมืองและดวงโลกก็ทำให้ชาวตุลเป็นคนที่ มีหัวศิลปะนะครับเป็นคนประนีประนอมรักความยุติธรรมนะครับไม่ชอบความขัดแย้งนะครับ เป็นคนอัธยาศัยดีนะครับเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับคนได้ทุกคนนะครับ ถ้ามีเพื่อนขัดแย้งกันทะเลาะกันก็มักจะเป็นตัวกลางไปไกล่เกลี่ยนะครับเพื่อให้เกิดความสามัคคีกันในกลุ่มเพื่อนฝูงนะครับ ถ้าดาวพระศุกร์ของใครเป็นดาวที่ดีในดวงกำเนิดเนี่ยนะครับเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคเนี่ยนะครับชาวตุลก็ถือว่าเกิดมามีบุญวาสนาดีทีเดียวนะครับ ชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงนะครับเป็นคนมีเสน่ห์หน้าตาดีบางคนก็เป็นดาราเป็นศิลปินกันก็เยอะนะครับชาวตุล แต่ถ้าดาวพระศุกร์ใครเป็นประเกษตรหรือดาวพระศุกร์เป็นนิจนะครับก็เสน่ห์ก็อาจจะลดน้อยลงไปนะครับ หรือดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนอริมรณะวินาศนะครับชีวิตอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะหน่อยนะครับ มาดูดาวประจำตัวนะครับ เดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนกรกฎาคมดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวจรอยู่เรือนมรณะช่วงนี้ก็ชาวตุลก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพหน่อยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีเหตุให้เดินทางไกลบ่อยนะครับ14 กรกฎาคมถึงวันที่ 7 สิงหาคมดาวพระศุกร์นะครับ จรเข้าเรือนกัมมะนะครับ ช่วง10วันที่ 8 สิงหาคมดาวพระศุกร์จรเข้าเรือนกัมมะเป็นราชาโชคนะครับช่วงนี้ก็ทำให้ชาวตุลขยันขันแข็งในการทำมาหากินนะครับ ดาวราชาโชคก็แปลว่ามีโอกาสได้งานมาอย่างง่ายๆเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้ดาวพระศุกร์จรเล็งดาวเสาร์ก็อาจจะ มีปัญหาบ้างนะครับเรื่องการงานนะครับแต่ก็มีทั้งด้านดีและด้านเสียนะครับ งานเข้ามาเยอะแต่ก็เจอปัญหาเยอะหน่อยนะครับ พอเข้าเดือนกันยายนเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวจรเข้าเรือนลาภะเนี่ยนะครับก็ทำให้ชาวตุลขยันหาโชคลาภหารายได้นะครับช่วงนี้ รายได้ค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ชาวตุลเป็นคนมีเสน่ห์ไปทางไหนก็มีแต่คนต้อนรับนะครับ โอเคมาดูเรื่องการงานนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับ ดาวบาปเคราะห์ทำมุมโยกเกณฑ์ร้ายใส่เรือนกัมมะของชาวตุลนะครับเสาเล็ง ราหูกับมฤตยูทำมุมจตุโกณใส่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้การงานมีปัญหาบ้างนะครับ มาดู แต่ไตรมาสที่3นี่ยังดีกว่าไตรมาส ที่ผ่านมานะครับไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็ชาวตุลอาจจะมีปัญหากับคู่ค้าหุ้นส่วนเยอะนะครับบางคนก็แตกคอกันนะ ขัดแย้งกันหรือ มีปัญหากับคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ บางคนอาจจะตัดสัญญากันไปก็มีนะครับมาดูเดือนกรกฎาคมนี้นะครับการงานโดดเด่นนะครับชาวตุล จะเข้าไปในทำงานดาวการงานสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับธุรกิจการงานเริ่มคึกคักนะครับ ชาวตุลจะฉลาดในการวางแผนงานนะครับขยันขันแข็งกระตือรือร้นมีงานเข้ามาเยอะมากนะครับ ผลงานโดดเด่นเข้าตากรรมการนะครับพอเข้าเดือนสิงหาคมเนี่ย ชาวตุลขยันขันแข็งลุยงานอย่างเต็มความสามารถนะครับและประสบความสำเร็จ อย่างงดงามนะครับจะมีงานเข้ามาอย่างง่ายๆสบายๆนะครับ ยิ่ง ใครที่เดินทางไกลยิ่งขยันยิ่งวิ่งเต้นจะยิ่งได้งานเข้ามาเยอะนะครับ เนื่องจากดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคจรในเรือนกัมมะนะครับยิ่งขยันยิ่งลุยยิ่งได้งานนะครับ งานก็ได้มาแบบง่ายๆสบายๆด้วยนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับเนื่องจากดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์นะครับในเรือนกัมมะเนี่ยนะ ศุกร์กับเสาร์เสี้ยนศัตรูนะครับจะมีคู่แข่งคอยแย่งผลงานนะ หรือมีงานมีปัญหาให้แก้ไขหน่อยนะครับบางคนก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับ พอเข้าเดือนกันยายนนะครับต้นเดือนถึง กลางเดือน นะต้นเดือนถึงปลายเดือนด้วยซ้ำนะครับสภาพธุรกิจการงานก็ยังดีนะครับ ถือว่าการงานก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับแต่พอเข้าปลายเดือนนะครับ ปลายเดือน กันยายนไปแล้วนะครับ ช่วงนี้การงานจะเจอปัญหาเยอะหน่อยนะครับนะช่วงนี้อาจจะมีคู่แข่งแย่งผลงาน ถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้ชาวตุลรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้นะครับ ดาวประจำตัวเข้าวินาศไปด้วยในช่วงนี้นะครับก็ขอให้อดทนรอคอยนะครับ กลางเดือนตุลาคมไปแล้วธุรกิจทุกอย่างจะเริ่มคึกคักอีกรอบหนึ่งนะครับนะอดทนรอคอยทำใจ ให้สบายไปก่อนนะครับถือว่าช่วงพักผ่อนก็ว่าได้นะครับ มารู้เรื่องการเงินนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวตุลมีฐานะการเงินดีนะครับ รายได้ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับดาวอังคารดาวการเงินโดดเด่นมากเป็นเกษตรเล็งลัคนาเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกษตรอีกนะครับโอ้โหช่วงนี้การเงินดีมากนะครับ ดาวพุธเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชคอยู่เรือนลาภะด้วยโชคลาภรายได้ดีทีเดียวนะครับ เข้าเดือนสิงหาคมถึงปลายเดือนกันยายนเนี่ยโชคลาภรายได้ก็ยังดีนะครับเพราะตอนนี้ดาวชุมนุมกันเรือนลาภะหลายดวงนะครับบางคนทำงานหลายอย่างก็มีรายได้เข้ามาหลายทางนะครับ แต่รายจ่ายเยอะหน่อยนะครับเพราะดาวการเงินจรเข้าเรือนมรณะนะครับดาวอังคารนะครับ ชาวตุลไม่ควรสุ่มเสี่ยงในการลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดนะครับหรือการลงทุน ต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบนะครับแนวโน้มการเงินจะเสียหายเยอะในช่วงนี้นะครับ ปลายเดือนกันยายนไปแล้วยิ่งไม่ควรเริ่ม การทำงานเสี่ยงโดยประการทั้งปวงนะครับ เพราะแนวโน้มเกิดความเสียหายเยอะนะครับ ดาวจรก็เรือนวินาศหลายดวงนะครับและดาว การเงินยังจรอยู่เรือนมรณะดาวลาภะก็เข้าวินาศนะครับเพราะเป็นจังหวะที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องการเงินนะครับ ขอให้อดทนรอคอยนิดนึงนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับเดือนกรกฎาคมชาวตุลมีเสน่ห์มากนะครับคนโสด มีเกณฑ์จะได้พบรัก คู่ที่แต่งงานและความรักยังมั่นคงแต่ก็ระวังเหมือนกันนะครับ ระวังเรื่องอารมณ์ให้มากเพราะ ดาวธาตุลม อังคารกับราหูเข้ามาเล็งลัคนานะครับจรเข้าเรือนปัตตานีเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขัดแย้ง เพราะอารมณ์นะอารมณ์รุนแรงอารมณ์หึงหวงนะครับ ดาวอังคารราหูคู่ธาตุลมเล็งลัคนาระวังปัญหาชู้สาวด้วยนะครับเพราะดาวอังคารกับดาวราหูเป็นดาวคู่ชู้นะครับ โบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขานะครับใครที่พื้นดวงเดิมเนี่ยดาวอังคารราหูอยู่ด้วยกันเนี่ยแทบจะทุกรายนะครับ คนโสดก็ไม่ค่อยชอบชอบแต่คนมีคู่ทั้งนั้นนะครับ <laughs> เท่าที่ผมเจอมาก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ อังคารราหูนะ <coughs> พอเข้าเดือนสิงหาคมเนี่ยความรักเหมือนยาขมนะครับ เพราะดาวอังคารดาวคู่ครองเนี่ย จรไป เข้าสู่เรือนมรณะนะครับบางคู่ก็อาจจะมีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างหรือห่างเหินกันนะครับบางคนก็อาจจะห่างไกลกันเพราะธุรกิจการงานก็ได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกัน มีเหตุให้ ห่างกันไปสักระยะนะครับแต่ก็ ต้องระวังนะครับความรักเพราะชาวตุลนี่เป็นเรื่องเปราะบางมากเรื่องความรักนะครับ เนื่องจากดาวบาปเคราะห์ และดาวคู่ศัตรูทำมุมโยกเกณฑ์ใส่ลัคนานะครับ เดือนกันยายนนะครับ ชาวตุลมีเสน่ห์แต่ปัญหาความรักเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวทำมุมโยกเกณฑ์ดีกับลัคนาดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความรักด้วยนะครับ คนโสดเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับผู้ที่แต่งงานแล้วจะมีการปรับตัวเข้าหากันนะครับมีการ ทำความเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับมีการปรับความเข้าใจกันนะครับ แต่โดยภาพรวมทั้งปีแล้วชาวตุลต้องระวังปัญหาความรักให้มากเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจาก มีดาว ราหูเล็งลัคนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงพินทุบาทเรื่องคู่นะครับบางคนมีมือที่3ซึ่งเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับเด็กที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะ ทำให้เกิดความรักความลุ่มหลงมัวเมาจนทำให้เกิดปัญหารุนแรงแตกหักกับคนรักคู่ครองได้นะครับ ท่านบอกว่าทายมัวเมาให้ทายราหูเมื่อราหูอยู่เรือนปัตตนิก็แปลว่าใครคนโสดเพิ่งรักกันใหม่ๆก็รักมากทั้งรักทั้งหึงนะครับ แต่คู่ที่แต่งงานมาแล้วต้องระมัดระวังมือที่3นะครับ เพราะดาวราหูเล็งลัคนาถือว่าเป็นช่วงดวงพินทุบาทเรื่องคู่นะครับนอกจากนี้รวมทั้งคู่ค้าหุ้นส่วนด้วยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีปัญหาไปแล้วก็ได้นะครับช่วง ดาวราหูกับดาวพุธเล็งลัคนานะครับไตรมาสที่2ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับไตรมาสนี้ดาวประจำตัวโคจรดีและชาวตุลไม่มีดาวบาปเคราะห์ทำมุมร้ายใส่ลัคนานะครับ แต่ปลายเดือนกันยายนไปแล้วดาวประจำตัวจรเข้าเรือนวินาศนะครับอาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ บางคนก็อาจทำให้เกิดการป่วยใจนะครับก็เรียกว่า รู้สึกสลดหดหู่ท้อแท้นะ บางคนก็ ระวังเรื่องสุขภาพจิตนะครับ ดาวบาปเคราะห์ทำมุมร้ายใส่ลัคนานะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมขัดแย้งมุมปะทะในมุมเล็งและมุมจตุโกณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าต้องระมัดระวังนอกจากนี้ดาวพฤหัสนะดาวประธานดาวศุภเคราะห์ ยังจรอยู่เรือนวินาศอีกนะครับ ก็ทำให้ชาวตุลถือว่าเป็นช่วงดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ควรประมาทในชีวิตนะครับ เพราะอาจจะยังมีมรสุมอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนเนี่ยนะครับยังมีปัญหาอยู่นะครับ ขอให้มันทำบุญเสริมดวงชะตานะครับเพื่อให้ปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอให้อดทนรอคอยนะครับเป็นช่วง จังหวะชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงนะครับก็มีกันแบบนี้แทบทั้งนั้นนะครับ ขอบคุณชาวตุลและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ณัฐการด้วยนะครับ ใครที่สนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการเชิญติดตามรับฟังรายการวิทยุ FM 97 นะครับในรายการทุบโต๊ะโหรดำเนินการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดเป็นรุ่นน้องจุฬานะครับ ผมจัด รายการทุกวันจันทร์นะครับเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ นะบางวันบางอาทิตย์ก็มีพิเศษเพิ่มเข้าไปวันอื่นบ้างนะครับ เบอร์โทรสถานีนะครับ 022763633 นะครับ 022763633 นะครับโทรเข้าไปในรายการได้เลยนะครับ หรือต้องการพิสูจน์ความแม่น ไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้ 100% นะครับกับอาจารย์ณัฐการนะครับตอนนี้ก็ยังลดให้พิเศษอยู่นะครับ หรือถ้าใครเดือดร้อนการเงินจริงๆก็ยินดีดูให้ฟรีหรือ แล้วแต่ศรัทธาที่จะให้นะครับแล้วแต่ศรัทธาที่จะบูชาค่าครูนะครับ แต่ขอให้เดือดร้อนจริงๆนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังทุกคนนะครับ ในตอนนี้ก็อย่าคิดมากนะครับทุกคนไม่ว่าจะจนหรือรวยในช่วงนี้ก็มีปัญหากันทั้งนั้นนะครับปัญหาเศรษฐกิจจากปัญหาโควิดปัญหาสงครามรัสเซียยูเครนหรือพม่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับก็ขอให้เราทำใจให้สบายนะครับสู้ๆ ต้องสู้จึงจะชนะนะครับมันก็กระทบกันไปทั่วโลกนะครับ เราอยู่ในโลกนี้ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดกระทบจากปัญหาสงครามด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นราคาน้ำมันก็ขึ้นนะครับ บ้านเรายังดีกว่า ยูเครนหรือพม่านะครับและยังโชคดีกว่าหลายประเทศในโลกนี้นะครับบ้านเรายังมีความอุดมสมบูรณ์และยังมีความสงบสุขอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านคิดดีพูดดีทำดีชีวิตนี้ดีแน่นอนสวัสดีครับ